สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของการพูดคุยกันถึงเรื่องหนังเรื่องซีรีส์ เรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจที่ผมได้ไปดูมา และแน่นอนในรายการย้อนดูตัวแบบนี้พอเราดูหนังเสร็จเราพูดคุยกันถึงเรื่องต่างๆในหนังเสร็จเนี่ยเราก็จะกลับมามองถึงชีวิตประจำวันชีวิตจริงของพวกเราแต่ละคนหรือว่าพวกเราในสังคมนี้ว่า มันสะท้อนภาพให้เราได้รู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ แล้วครับวันนี้ผมจะชวนคุณรักมาคุยกันวันนี้เพิ่งไปดูหนังหมาดๆจริงๆหลายวันที่ผ่านมานี้ก็ดูหนังไปหลายเรื่องแต่วันนี้พอดูเสร็จจบกลับมานี่วันนี้เข้าไปที่ Central World นะครับไปดูที่ Central World โรง SF ก็ไปดูมาปุ๊บรอบบ่ายๆอันนี้กลับมาตอนนี้ก็มาทำงานช่วงค่ำสักนิดหนึ่งก็รีบบันทึกเลยกลัวจะลืมกับบรรยากาศที่ครุกรุ่นตอนแรกผมไม่ได้ตั้งใจจะ ดูหนังเรื่องนี้เลยไม่ได้นึกเลยนะแต่ว่าจริงๆเนี่ยอ๋อโอเคครับผมก็จะพูดถึงหนังของดิสนีย์แอนิเมชัน ลำดับที่ 60 ซึ่งถ้าพูดถึงระดับวัยอย่างพวกเราเนี่ยเราก็เป็นแฟนดิสนีย์มาตั้งแต่เรายังเด็กนะจนกระทั่งมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องหนึ่งที่ดูไม่เบื่อแต่ว่าเรื่องเนี้ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมตอนแรกก็ไม่ได้รู้สึกอยากจะดูอะไรนะจนกระทั่งเจ้าลูกชายเขาชวนว่าเฮ้ยไปดูเรื่องนี้เถอะเพราะว่ามันก็ดูเหมือนว่าโปรแกรมในช่วงนี้มันยังไม่มีหนังอะไรระหว่างที่เขาก็รอสไปเดอร์แมนเอาวันก่อนก็ไปดูเวนอมมานี่ยังไม่ได้รีวิวเวนอมเลยนะผมไม่ค่อยอยากรีวิว <laughs> พอมาถึงเรื่องนี้พอดูกลับมาพูดแบบเฮ้ยต้องรีบพูดต้องรีบคุยไม่คุยไม่ได้ไม่รีบพูดไม่ได้เดี๋ยวความรู้สึกมันจะหายไปเพราะความรู้สึกมันรู้สึก อิ่ม มันรู้สึก เนี่ยดิสนีย์ ถึงแม้เราจะบอกว่าเนี่ยดิสนีย์แต่มันก็มีอะไรให้เราได้พูดถึง มันก็มีแน่นอนนะครับหนังดิสนีย์ก็คือหนังแอนิเมชันที่ ให้ความสุข นั่งดูแล้วเพลินมีมุกตลกบ้างอาจจะไม่ได้ถึงขนาดจะต้องหัวเราะก้ากก้ากแต่ว่ามันก็สามารถ ยิ้ม หัวเราะเล็กๆได้มีความสุขมีแรงสั่นสะเทือนในหัวใจบ้างในบางซีนบางฉาก และแน่นอนเรื่องราวของเพลงและยิ่งเรื่องนี้ก็เหมือนหลายๆเรื่องของแอนิเมชันของดิสนีย์การ์ตูนของดิสนีย์นะครับนั่นคือเป็น The Musical เพราะฉะนั้นเพลง โอ้โหสุดยอดมาก แล้วบรรยากาศของเรื่องอะนะเพลงสุดยอดจริงๆและแน่นอนครับคุณผู้ชมครับผมกำลังพูดถึงภาพยนตร์เรื่อง Encanto
Mirabel! Delivery! I gave you the special since you're the only Madrigal kid with no gift. I call it the not special special since you have no gift.
Thanks?
Gift or no gift, I am just as special as the rest of my family.
Who wants more pink?
All right, guys, where do I drop the wagon?
Maybe your gift is being in denial.
Ugh.
นั่นแหละครับ Encanto นะครับ เรื่องราวในชื่อภาษาไทยคือเมืองเวทมนต์คนมหัศจรรย์ นะครับ เป็นแอนิเมชันลำดับที่ 60 ของดิสนีย์ที่น่าดูมาก เพราะฉะนั้นย้ำอีกทีนะครับ ในช่วงย้อนดูตัวเราจะพูดคุยกันและแน่นอนเราก็จะพูดคุยกันถึงเนื้อหาสาระของเรื่องด้วย คงจะต้องเลี่ยงการ spoil ไม่พ้นนะ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ spoil จัดจ้านนักอ่ะแล้วผมเองก็เป็นสไตล์ผมก็คืออาจจะไม่ได้เรียง ไทม์ไลน์ของหนังสักเท่าไหร่นะครับ หรือว่าเรียงก็ไม่รู้ก็ว่ากันไปแล้วกัน คุยกันไปตามอารมณ์ตามความรู้สึกที่เราจะพูดคุยกันนะครับ Encanto เนี่ยเป็นเรื่องราวของครอบครัวมาดิกัลครับ เป็นครอบครัวที่อาศัยอยู่ใน ท่ามกลางภูเขาในเมืองโคลัมเบีย สิ่งสำคัญของครอบครัวมาริกัลก็คือครอบครัวนี้ได้รับพรวิเศษคือมีเวทมนต์เพราะก่อนที่เขาจะมีเวทมนต์เนี่ย รุ่นบรรพบุรุษก็คือรุ่นตายายรุ่นปู่ย่าเนี่ยไปผจญภัยต่างๆมาจนต้องเสียบุคคลสำคัญของครอบครัวนั่นคือเสียคุณตาไป ก็เหลือแต่คุณยายที่ต้องเลี้ยงลูกๆอีก3คนนะครับเลี้ยงลูกๆ3คนก็เลย ต่อสู้มาลำพังคนเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เธอได้รับมา หลังจากที่เธอสูญเสียไปธรรมชาติ หรือว่าโลกใบนี้ก็มักจะเป็นอย่างนี้นะครับ มักจะให้สิ่งทดแทนกับชีวิตมาเสมอๆเมื่อบางสิ่งบางอย่างมันขาดหายไป เมื่อเธอจะต้องเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวในขณะที่ขาดผู้นำครอบครัวไป แต่เธอก็ได้รับพรวิเศษ ครอบครัวนี้ปรากฏว่ามีเวทมนต์ของครอบครัวผ่านเทียนเล่มหนึ่ง ซึ่งเป็นเทียนที่เหมือนมีพลังวิเศษที่ส่งเวทมนต์ต่างๆ มาให้กับสมาชิกภายในครอบครัวนี้ตั้งแต่รุ่นคุณยายนะครับ ซึ่งเป็นผู้นำครอบครัวคนแรก แล้วก็มาถึงรุ่น พ่อแม่นะรุ่นพ่อแม่ซึ่งมีพี่น้องกัน3คนแล้วก็มาจนถึงรุ่นลูก นะครับมาจนถึงรุ่นลูกต่างๆเหล่านี้แต่ละคนก็จะมีเวทมนต์ทุกคนก็จะได้รับพรอันประเสริฐหนึ่งอย่างเมื่อถึง สมาชิกในครอบครัวนี้เมื่อถึงอายุ5ขวบทุกคนจะรู้ว่าตัวเองจะมีพรวิเศษอะไร เช่น อิซาเบลล่านะครับพี่สาวคนโตผู้มาพร้อมกับพลังที่สามารถเนรมิตดอกไม้นานาพันธุ์ให้เติบโตได้ในทุกที่ที่เธอเดินผ่านนะครับหรือลุยซ่าเนี่ยเป็นสาวแกร่งประจำครอบครัวเธอแข็งแรงมากครับในขณะที่ว่าสามารถช่วยทุกคนในบ้านแบกสิ่งของต่างๆแล้วไม่บ่นไม่ว่าทำงานหนักแบกได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งสิงสาราสัตว์เธอทำได้หมดนะครับ กามิโลครับกามิโลมีความสามารถพิเศษในการแปลงกายเป็นบุคคลอื่นได้นะครับแล้วก็อย่างโดโลเลสนะครับโดโลเลสก็คือเป็นหญิงสาวที่สามารถได้ยินแม้กระทั่งเสียงกระซิบเพราะฉะนั้นความลับของคุณอาจไม่เป็นความลับอีกต่อไปเพราะไม่ว่าคุณจะพูดเบาแค่ไหนโดโลเลสก็สามารถได้ยินครับ แล้วก็คุณแม่จูเลต้านะครับคุณแม่จูเลต้า สามารถสร้างพลังที่เธอสามารถรักษาอาการเจ็บป่วย ผ่านอาหารที่เธอปรุง และข้างๆของจูเลสตาก็คือสามีของเธอนั่นคือออกุสตินนะครับและอย่าง คุณยายบัวล่าซึ่งเป็นผู้เป็นต้นกำเนิดของเวทมนต์ของตระกูลมาริเกลเนี่ย ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่มีบท บุคคลสำคัญอันโตนิโอน้องชายคนเล็กของครอบครัวผู้สามารถสื่อสารกับสัตว์ได้แต่ที่น่าเศร้าก็คือหนึ่งเดียวสมาชิกของบ้านที่ไม่มีพลังเวทมนต์ไม่มีพลังวิเศษใดๆเลยนั่นก็คือนางเอกของเรื่องครับเธอคือมิราเบลมิราเบลเนี่ยเป็นหญิงสาวเป็นสาวน้อยที่ไม่มีพลังความสามารถจนกระทั่งเหมือนตัวเธอเองก็เหมือนจะขาดความมั่นใจไปเหมือนกันนะครับ มันในครอบครัวนี้ก็จะเผยถึงความน่ารักต่างๆแต่เรื่องของเรื่องมันก็เกิดขึ้นณวันหนึ่งที่น้องชายคนเล็กของครอบครัวนั่นคืออันโตนิโยเมื่ออายุได้5ขวบแล้วจะต้องรับรู้ถึงพลังที่ตัวเองมีนะครับระหว่างที่กำลังทำพิธีแล้วรู้ว่าอันโตนิโยเนี่ยมีความสามารถในการที่จะสื่อสารกับสัตว์ต่างๆได้เนี่ยก็มีการเฉลิมฉลองระหว่างที่การเฉลิมฉลองเนี่ย มิราเบลครับมิราเบลสาวน้อยซึ่งไม่มีพลังอะไรทั้งสิ้นเนี่ย เริ่มยืนมองไปแล้วเหมือนเธอจะแบบ เหมือนนะครับเหมือนจะมีอาการอิจฉาน้องว่าเฮ้ยทำไมทุกคน มีความสำคัญหมดทำไมทุกคนให้ความสำคัญกับน้องทำไมทุกอะไรต่างๆเหล่านี้ทุกคนเก่งกล้าสามารถแต่ตัวเธอเองดูฉันสิทำไมฉันเป็นคนอย่างนี้ระหว่างที่เธอคิดอย่างนั้นแล้วทุกคนไปเฉลิมฉลองกันอยู่เนี่ยปรากฏว่าเธอมองเห็นเหมือนบ้านกำลังมีรอยร้าวครับ มีรอยร้าวลามไปทั่วบ้านเหมือนบ้านมันจะกำลังจะพังถล่มลงมาและที่สำคัญก็คือไอ้รอยร้าวเนี่ยมันพุ่งตรงไปยัง ไอ้เทียน ที่ทุกคนยึดเหนี่ยวจิตใจว่าเนี่ยคือพลังของครอบครัวเทียนเล่มนี้แหละคือเทียนที่ทำให้ทุกคนสมาชิกในครอบครัวเนี่ยได้มีพลังวิเศษต่างๆนานา แต่ แต่ มิราเบลเนี่ยกำลังเห็นว่าเฮ้ยบ้านกำลังถล่มก็เลยวิ่งไปบอกคุณยายแล้วก็ตะโกนให้ทุกคนในครอบครัวรู้ว่าบ้านกำลังถล่มแล้วพวกเราเวทมนต์กำลังจะหายไปแล้ว แต่พอคุณยายรีบกลับมาดูปรากฏว่ามันไม่ได้มีรอยร้าวไม่ได้มีอะไรแบบนั้นทุกคนก็เหมือนหาว่าเธอสร้างเรื่องเธอโกหกเพราะเธอกำลังรู้สึกปมด้อยของตัวเองเธอเป็นอย่างนั้นโอ้ตรงนี้เป็นฉากที่สะเทือนใจมากเป็นฉากหนึ่งที่แบบ เฮ้ย น่าสงสารสาวน้อยคนนี้จังเลย ประมาณอย่างนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันนะ เพราะว่าอารมณ์อย่างเงี้ยมันเหมือนสมาชิกในครอบครัวบางคนที่รู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอตัวเองรู้สึกด้อยคนอื่นเขาทำไมคนอื่นเขาเก่งกันหมดเลยแต่ทำไมฉันเรียนก็ไม่เก่งทำอะไรก็ไม่เป็นถูกหาว่าโง่ถูกหาว่าแบบเป็นคนไม่เอาถ่านเป็นคนไม่เอาไหนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ แต่ในที่สุดเนี่ยในเมื่อไม่มีใครเชื่อเธอเนี่ยเธอก็พยายามที่จะหาคำตอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเลย และที่สุดของที่สุดก็คือ มันเหมือนว่าทุกคน อย่างที่บอกว่าไม่เชื่อเธอก็ไม่พอออกไปถึงมันจะมีงาน เหมือนงานสู่ขอเจ้าสาว จากชายหนุ่มในหมู่บ้านที่จะมาสู่ขอสมาชิกในครอบครัวนี้สู่ขอพี่สาวเธอซึ่งมีพลังวิเศษในการ เสกดอกไม้นะครับอะไรต่างๆเหล่านี้เดินไปไหนดอกไม้ก็จะบานได้อะไรได้เนี่ยนะนั่นก็คือ อิซาเบลล่านะครับแต่ปรากฏว่าเหมือน มิราเบลเนี่ยทำงานที่เขาจะกำลังสู่ขอกันที่เป็นเรื่องสำคัญของครอบครัวพัง แล้วทุกคนก็โทษว่าเธอว่าเธอคือต้นเหตุแล้วก็ไม่มีใครฟังเธอเลยว่าทุกอย่างมันจะล่มสลายต่างๆเหล่านี้แต่ที่สุดเธอก็ต้องค้นหาคำตอบ ว่าอะไรเกิดขึ้น แล้วเธอก็ได้รู้ว่า มันเหมือนมี ลูกชายอีกคนหนึ่งของคุณยายที่ต้องออกจากครอบครัวไปแล้วทุกคนจะไม่พูดถึงคนคนนี้เลยตัวละครตัวนี้คือชื่อบรูโน่เป็นหนึ่งในตระกูลมาริเกลที่เหมือนหายสาบสูญเหมือนต้องหนีออกจากครอบครัวเพราะว่า เขาเป็นตัวหนึ่งที่ เหมือนทำให้ครอบครัวมีปัญหาแล้วต้องหลบลี้หนีหน้าไปหนีไปแล้วทุกคนก็ไม่รู้ว่าบรูโน่หายไปไหนแล้วในครอบครัวทุกคนก็จะบอกว่าเราจะไม่พูดถึงบรูโน่ไม่มีใครกล้าพูดถึงเพราะคุณยายจะโกรธถ้าใครพูดถึงบรูโน่แต่ปรากฏว่าบรูโน่ไม่ได้ไปไหนครับบรูโน่ แอบอยู่ในซอกหลืบช่องลับของบ้าน ที่ปรากฏว่ามิราเบลไปค้นเจอเข้าแล้วก็ได้เจอกับอาบรูโน่ แล้ว ปรากฏว่าสิ่งที่อาบรูโน่ต้องออกจากครอบครัวเพราะอาบรูโน่เนี่ยเหมือนเป็นคนมีพลังวิเศษที่จะรับรู้เรื่องราวอนาคตมองเห็นเรียกว่าอะไรอ่ะนิมิตในใจของตัวเองได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเหมือนหมอดูเหมือนนักพยากรณ์อะไรแบบนี้นะ สิ่งที่บรูโน่เห็นเมื่อก่อนหน้านี้ก็คือเห็นว่าเหมือน มิราเบลเนี่ยจะเป็นคนที่ทำให้ครอบครัวมีปัญหาทำให้บ้านมันพังทลายมันเป็นรอยร้าวอย่างที่บอกนะในรูปก็จะเห็นในนิมิตที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นเหมือนข้างหลังบ้านเนี่ยเป็นตัวบ้านแล้วมีรอยร้าวและข้างหน้าที่ยืนอยู่ คือมิราเบล นั้น ที่เขาต้องหนีเพราะเหตุการณ์นี้มิราเบลก็เลยขอร้องว่าแล้วมันยังไงต่อบอกฉันดูแค่นั้นเองท่านงั้นดูต่อให้หนูหน่อยอะไรประมาณนี้ตอนแรกก็มีการอิดออดอะไรก็ว่ากันไปนะในที่สุดก็ บรูโน่เนี่ยเขายอมดูให้มิราเบลต่ออีกครั้งหนึ่งนะว่าตกลงแล้วเหตุการณ์ต่อจากนั้นจริงๆมันคืออะไร ปรากฏว่าเขาก็ไปเห็นว่า มันไม่ได้พังจริงๆหรอกแต่มิราเบลเนี่ยจะต้องไปกอดกับใครบางคนมิราเบลบอกช่วยดูหน่อยช่วยดูหน่อยเป็นใคร ปรากฏว่าภาพที่เห็นในนิมิตแรกเนี่ยก็คือเธอจะต้องกอดกับพี่สาว อิซาเบลล่า พี่สาวคนที่เหมือนเธอไปพังทลายงานสู่ขอของเธอเนี่ยนะว่าเธอจะต้องกอดพี่สาวคนนี้ทุกอย่างถึงจะกอบกู้เวทมนต์กอบกู้ครอบครัว บ้านที่จะพังทลายลงมาเนี่ยที่มีรอยร้าวต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านเนี่ยมันก็จะได้กอบกู้มาได้ พออิซาเบลล่า มิราเบลขออภัยครับเมื่อมิราเบลรู้อย่างนั้นเนี่ยก็เลยกลับออกมาแล้วก็พยายามจะไปบอกกับอิซาเบลล่านะครับว่าเฮ้ยเรามากอดกันเถอะอิซาเบลล่าก็ยังอยู่ในอาการที่เหมือนทำท่าเหมือนโกรธน้องสาวว่าเธอเป็นคนทำลายชีวิตต่างๆแต่ที่สุดมันก็เผยเหมือนกันนะว่าอิซาเบลล่าก็ไม่ได้อยากแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ไม่ได้รักผู้ชายคนนี้เลย ต่างๆแล้วทั้งคู่ก็กอดกัน แต่ปรากฏว่ามันไม่เป็นไปอย่างนั้นนะเรื่องมันยังมีต่อเหมือนมันยังจะพังทลายลงมาจนที่สุดคุณยายก็เหมือนมาต่อว่า มิราเบลอย่างนั้นอย่างนี้มิราเบลก็เลยโต้กลับ ทะเลาะกันนะพลังระเบิดใส่กัน มิราเบลก็เลยต่อว่าคุณยายว่าเพราะคุณยายนั่นแหละเป็นต้นเหตุคุณยายทำตัวเป็นเหมือนผู้ยิ่งใหญ่ในครอบครัวที่ใครคุณยายเป็นคนทำให้ทุกอย่าง เวลาคนที่มันระเบิดอารมณ์ใส่กันมันเป็นความโกรธเป็นคนที่ขาดสติไม่ว่าจะเด็กหรือคนแก่ก็ตามมาระเบิดใส่กันมันมีปัญหาหมด คุณยายก็ด่า มิราเบลต่างๆเหล่านี้ในที่สุดมิราเบลก็เหมือนหนีออกจากบ้าน แล้วคุณยายก็ในฐานะผู้ใหญ่ก็เหมือนสำนึกผิดก็ต้องแบบตามไปหามิราเบล แล้วก็พูดคุยกันแล้วทั้งคู่ก็เข้าใจกันแล้วทั้งคู่ก็ กอดกัน คุณยายกับมิราเบลกอดกัน แล้วปรากฏว่า ทุกอย่างก็กอบกู้สถานการณ์ทุกอย่างกลับมาได้ บ้านที่มีรอยแตกต่างๆก็หายทุกอย่างออกแตกจนมันพังไปแล้วนะ ตอนที่มิราเบลหนีออกจากบ้านเนี่ยคือบ้านมันพังไปแล้วฮะ รอยแตกนะบ้านมันถล่ม ทุกอย่างเวทมนต์หายไปหมดทุกคนไม่มีพลังอีกต่อไปแล้วคนที่แข็งแกร่งก็ไม่แข็งแกร่งแล้วพลังมันหายหมดเวทมนต์ต่างๆเหล่านั้นมันหายหมดเทียนก็ดับลง ทุกอย่างมันพังทลายหมด นะ มิราเบลก็เลยหนีออกไปแล้วคุณยายก็ไปตามแล้วทั้งคู่ก็ได้กอดกันอย่างที่บอกในที่สุดพลังมันกลับมา พลังมันกลับมาแล้วก็กอบกู้สร้างบ้านหลังใหม่ขึ้นมาได้ แล้วเมื่อสร้างบ้านหลังใหม่ที่มีชาวบ้านร้านช่องทุกคนมาช่วยกันหมดเลยนะครับในหมู่บ้านในชุมชนนั้นมาช่วยกันหมดเลยเนี่ย เสร็จแล้วก็แบบ ก็กอบกู้ได้และพลังต่างๆเวทมนต์ต่างๆก็กลับคืนสู่สมาชิกของครอบครัวนี้อีกครั้งหนึ่งครอบครัวมาดิกัลเนี่ยนะครับ ก็กลับมาครอบครัวมาดิกัลก็กลับมามีพลังกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแบบหนังก็จบประมาณอย่างเงี้ย นะวันนี้เหมือนเล่าแบบมีไทม์ไลน์พอสมควรนะหนังจบประมาณนี้ครับคุณรัก แต่ว่า โอ้โหทั้งเรื่องสดใส สไตล์ดิสนีย์ แฟนดิสนีย์คงไม่พลาดอยู่แล้วแต่ใครที่ไม่ใช่แฟนดิสนีย์แต่ผมไม่เชื่อว่าคุณจะไม่ใช่ ถึงจะไม่ใช่แฟนดิสนีย์แต่ หนึ่งชีวิตที่ผ่านมาคงต้องผ่าน การ์ตูนของดิสนีย์บ้างอะเนาะ ใช่ไหม ผมมีจุด จะบอกว่าชอบไปหมดของหนังเรื่องนี้ก็ดูจะเวอร์นะแต่จริงๆนะ แทบไม่อยากมีอะไรติหนังเรื่องนี้เลยอะ จริงๆตั้งแต่อะไรอะ ตั้งแต่บท ตั้งแต่ เพลงประกอบการตัดต่อการเรียง sequence ต่างๆความสดใสของตัวละครแล้วสำคัญคือตัว character ตัว character ของตัวละครผมชอบมาก มิราเบลสาวน้อยของเราเนี่ยนางเอกของเรื่องไม่ใช่หญิงสาวที่สวยเหมือนเจ้าหญิงของดิสนีย์ไม่ใช่สโนไวท์ไม่ใช่อะไรอ่ะ นะไม่ใช่แต่ละตัวเลยแต่ว่า โอ้มิราเบล ไม่สวยแต่มี character น่ารักดูไปแล้วหลงรักเธออะ ดูไปแล้วแบบชอบ สาวน้อยคนนี้ใส่แว่นออกเนิร์ดหน่อยๆผมหยิกๆแล้วออกแบบพวกลาตินนะเป็นพวกโคลัมเบียนอ่ะมันก็จะแบบผิวคล้ำๆตาโตๆนะ เฮ้ยแล้วหลงรักว่าถึงแม้ตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบ อย่างที่พูดเมื่อกี้นี้นะเราจะกลับมาย้อนดูตัวเรานะ เรื่องของครอบครัวครับเรื่องนี้เขาเป็นหนังที่พูดถึงเรื่องครอบครัว ซึ่งจริงๆครอบครัวเนี่ยมันอาจจะหมายถึงครอบครัวในบ้านหลังหนึ่งเล็กๆก็ได้ หรือครอบครัวที่หมายถึงประเทศก็ยังได้เลยนะครับ สามารถเปรียบไปให้ใหญ่ขนาดนั้นได้ครับคุณรัก งั้นเรามาที่ครอบครัวเป็นบ้านหลังเล็กๆกันก่อน ครอบครัวบ้านหลังเล็กๆเนี่ย สมาชิกในครอบครัวไม่ว่าจะกี่คนก็แล้วแต่เนี่ย แต่ละคนก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปถูกไหม จะมีความสามารถพิเศษแต่ละคุณแม่ก็จะแบบหนึ่งทำอาหารเก่งดูแลลูกๆดูแลสามี สามีก็จะมีความสามารถอย่างหาเงินหาอะไรก็แล้วแต่นะ สมาชิกจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นน้องเป็นพี่ต่างๆที่อยู่ในครอบครัวแต่แต่ละคนก็จะมีความสามารถพิเศษแตกต่างกันไป แต่ในเดียวกันก็อาจจะมีบางคนที่ถูกมองว่าเธอแม่งไม่ได้เรื่อง เธอเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ เธอเป็นคนที่ไม่เอาไหน เรียนก็ไม่เก่งทำอะไรก็ไม่ success ไม่มีความมุมานะไม่มีความ อะไรเลย ทุกคนตราหน้าใหญ่คนนี้หรือหมอนี่หรืออะไรก็แล้วแต่ในครอบครัว แล้วตัวเขาเองก็เหมือนกันนะก็รู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าตัวเองอ่อนแอตัวเองไม่มีความสามารถ แต่บางทีก็จะแบบอยากจะพูดกลบเกลื่อนในเรื่องก็มีเหมือนกันนะบางทีมิลาเบลออกไปข้างนอกในสังคมไปเจอเด็กๆที่เล็กกว่าเขาจะถามพี่อย่างนั้นนี่เพราะคนในครอบครัวนี้คือทุกคนเก่งหมดไงแล้วพี่มีอะไรตัวเองก็จะเอ๊ะฉันอย่างนั้นฉันอย่างนี้บางทีมันก็เหมือนหลอกตัวเองนะแต่ข้างมันก็เก็บความขมขื่น ไว้ข้างในเยอะ นี่ก็เป็นปมหนึ่งของครอบครัวที่ว่าถ้าเอาเข้าจริงนะ เรื่องราวสมาชิกในครอบครัวเนี่ยอยากจะบอกว่าทุกคนอย่างที่พูดตอนต้นนะ ทุกคนมีความสามารถมีความแตกต่างเพียงแต่ว่าในมุมไหนจะให้ทุกคนเหมือนกันหมดไม่ได้ เหมือนประเทศเหมือนโลกใบนี้ทุกคนจะเหมือนกันหมดไม่ได้เก่งเหมือนกันหมดไม่ได้ แต่แต่ละคนก็จะมีดีในด้านของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับทุกคนมีความสามารถในการทำทั้งหมด ทุกคนมีความสามารถนั้นๆไม่ว่าจะเป็นอาชีพ อะไร ไม่ว่าจะเป็นอาชีพที่ใช้แรงงานอาชีพที่ใช้สมอง หรือแม้กระทั่งจะเป็นคนคดโกงนักคอร์รัปชันทุกคนแม่งมีจุดเด่นเหมือนกันหมดและสังคมนี้ต้องเป็นอย่างนั้น การมีคนขี้โกงอยู่ในสังคมเพื่อจะให้คนไม่ขี้โกงได้มองเห็นไงว่าไอ้พวกเนี้ยแม่งขี้โกงมันเป็นอย่างนี้ ไอ้คนเลวก็จะให้คนดีได้ดูว่าไอ้พวกนี้มันคือคนเลวจะได้แบ่งแยกได้ได้รู้ว่าไอ้เลวมันเป็นแบบนี้ถ้าทุกคนดีหมดมันก็จะรู้จักความเลวเหมือนกันใช่ไหมหรือทุกคนเลวหมดก็รู้จักความดีอีกว่าอะไรคือความดี ทุกอย่างในสังคมมันคือความหลากหลายคือความสวยงามตามธรรมที่มันเกิดขึ้นในสังคมมันมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราจะไม่ ในตัวเองจะต้องไม่รู้สึกว่าตัวเองด้อยค่า ต้องไม่รู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอ หยิบเอาจุดที่ตัวเองมั่นใจที่สุดแล้วทำไปใครจะว่ายังไงช่างไม่สนฉันไม่สน แต่ทำในสิ่งที่ตัวเอง ทำได้ดีที่สุด ในขณะเดียวกันคนอื่นก็อย่าด้อยค่าคนอื่น ทุกคนมีความสามารถหมด แต่หนังเรื่องนี้พูดถึงประเด็นนี้ผมหนังเรื่องนี้อาจจะไม่ได้พูดแต่ผมรู้สึกแล้วผมอยากจะบอก เมื่อไปดูหนังเรื่องนี้แล้วกลับมาย้อนดูตัวเนี่ยครับมันคือตรงเนี้ย อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดเมื่อเรารู้สึกด้อยค่าต่างๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวไง เมื่อคุณรู้สึกเหยียดหยามคนอื่นรู้สึกตัวเองเก่งกล้ากว่าคนอื่นตัวเองต่างๆเนี่ย มันก็ทำให้เกิดจุดที่มันเปราะบางในครอบครัว ความไม่เข้าใจ การชิงดีชิงเด่นการเอารัดเอาเปรียบการอิจฉาริษยา ในครอบครัวในประเทศในโลกอิจฉาริษยา มันเกิดขึ้นนะ แล้วมันเป็นจุดเปราะบางเป็นอันตรายมากๆที่ ถ้าเป็นหนังเรื่องนี้Encanto เนี่ย ตัวบ้านที่เป็นรอยร้าวเป็นตัวบ้านจริงๆแล้วเป็นรอยร้าวมันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ฮะเป็น symbolic ที่ให้เห็นว่า เมื่อถ้าคุณไม่เคารพซึ่งกันและกันมีความอิจฉาซึ่งกันและกันคุณไม่ให้เกียรติคุณไม่ให้ความเท่าเทียมคุณรู้สึกด้อยค่าคนอื่นคุณอิจฉาริษยาคุณไม่รักกันคุณขาดความสามัคคี มันเป็นจุดเปราะบางแล้ววันหนึ่งบ้านหลังนี้มันจะถล่มลงมา ความสัมพันธ์ของครอบครัวนั้นมันจะพังทลายแล้วมันสามารถพังได้ ต่อให้เป็นประเทศก็เหอะหรือแม้กระทั่งโลกก็เหอะถ้ามีการรบกันมากๆโลกแม่งก็แตกสลายได้เหมือนกันอย่าว่าแต่ประเทศเล็กๆหรือประเทศใหญ่ๆเลย ถ้ามันเกิดสงครามโลกจริงๆมันยิงอาวุธใส่กันนิวเคลียร์ถล่ม โลกมันระเบิดได้จริงๆถูกไหมฮะ เพราะจุดเปราะบางต่างๆเหล่านี้มันผ่าน เนี่ยไอ้รอยร้าวของบ้านน่ะมันก็คือมันบอกถึงความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว คนในชุมชนคนในประเทศคนในโลก มันเป็นสัญลักษณ์แบบนั้น แล้วมันก็ยังมี อย่างเรื่องของเวทมนต์ที่แต่ละคนมีพลังพิเศษก็เหมือนความสามารถพิเศษของแต่ละคนที่มี แต่เมื่อเทียนดับบางอย่างที่มันเป็นส่วนของการยึดเหนี่ยว มันหายไปอ่ะมันดับไปอ่ะ ทุกคนแม่งอ่อนแรงหมดเลย ทุกคนไม่เคารพกันทุกคนไม่รักกันทุกคนไม่เชื่อถือซึ่งกันและกันทุกคนไม่ฟังต่างคนต่างไม่ฟังกันแล้วไม่ฟังไม่พอไม่คุยกันด้วย หรือใครบางคนที่พยายามจะคุยอีกคนก็ไม่คุย พอมันไม่คุยความสัมพันธ์ มันหาไม่เจอฮะมันประสานไม่ได้ฮะมันไม่รู้ฮะว่ามันจะไปอยู่ตรงไหน มันจะสามารถ กู้รอยร้าวกู้วิกฤตการณ์กู้ความเปราะบางกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับครอบครัวกับสังคมกับประเทศกับโลกใบนี้ได้อย่างไร สิ่งสำคัญคือการพูดคุยกัน ถ้าวันนั้นคุณยาย ในการ์ตูนเรื่องนี้ไม่ออกไปหาตัวมิลาเบล แล้วคุณยายไม่คุยต่อให้บ้านมันพังแล้วคุณยายก็ยังอีโก้ต่อว่าฉันคือผู้ยิ่งใหญ่ฉันคือยายฉันคือผู้ก่อตั้งครอบครัวนี้ แกเป็นแค่หลานแกมายโสใส่ฉันได้ยังไงเนี่ย พัง แล้วบ้านหลังนั้นก็จะไม่มีวันเกิดเลย แต่เพราะคุณยายเดินไปคุย แล้วก็ยอมคุย แล้วคุยก็โทษตัวเองด้วยนะว่ายายไม่ดีเองแหละ ยายผิดพลาดเองแหละ และในที่สุดหลานก็เข้าใจ หลานก็บอกว่าหนูเองคุณยายไม่ใช่คุณยายหรอกคุณยายเป็นผู้ที่ก่อตั้งครอบครัวนี้มาแล้วคุณยายเป็นผู้ที่ทำมา แล้วทั้งคู่ก็กอดกัน สวยงาม สวยงามเราอยากให้เกิดขึ้นจริงในโลกใบนี้ คุยกันครับ คุยกัน แลกเปลี่ยนยอมรับความเห็นซึ่งกันและกัน มันไม่มีใครดีที่สุดและมันก็ไม่มีใครเลวที่สุดหรอก มันต้องคุยกัน นะครับก็หวังว่า ต่อให้ฟังผมแล้วไปดูนะถ้าใครยังไม่ได้ดูหรือดูแล้วดูซ้ำอีกก็ได้สนุกเพลงก็เพราะ มีเวอร์ชั่นภาษาไทยเวอร์ชันภาษาไทยมีคุณชมพูมีคุณอัญชุลีบัวแก้วหรือมีคุณอะไรอีกท่านหนึ่งอะนะ ให้เสียงพากย์แล้วก็ร้องเพลงในนี้ด้วย หรือดูเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็ โอเคครับบางคนก็ชอบซับก็แล้วแต่นะแล้วแต่คุณไปดูเป็นอีกเรื่องหนึ่ง Encanto วันนี้ก็ชวนคุณไปดูหนังแล้วก็ย้อนกลับมามองตัวเองเป็นอีกวันหนึ่งที่ผมคิดว่า เราก็คงจะแลกเปลี่ยนกันอย่างนี้มีความคิดเห็นยังไงแตกต่างไปดูมาแล้วหรือยังไม่ดูเห็นตรงกันไม่เห็นตรงกันยังไงแสดงความคิดเห็นด้านล่างกันนะครับบอกกันหน่อยรู้สึกยังไงบ้างเห็นด้วยไม่เห็นด้วยได้หมดเลยนะบอกกันได้เลยนะแต่สุภาพสุภาพหน่อยเนาะนะครับและอย่าลืม Subscribe กดกระดิ่ง นะครับกดไลค์ด้วยก็ดี ขอบพระคุณมากๆนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็ติดตามกันในคลิปต่อๆไปในย้อนดูตัวนะครับจะเอาเรื่องหนังต่างๆมาพูดคุยเอาซีรีส์ต่างๆมาพูดคุยแล้วก็กลับมามองตัวเราเองสังคมเราเองด้วยเพื่อความสวยงามของเรานะครับ มีความสุขมากๆและอย่าลืมทำความดีนะครับจะได้มีความสบายใจเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ